สวัสดีครับ <laughs> พบกันอีกเช่นเคย นะช่วงเช้าๆนะครับ นะ ในแต่ละมื้อแต่ละวันก็ค่อนข้างจะสับสนในชีวิต นะ จริงๆก็ไม่สับสนหรอกครับนะเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ว่าต้องออกแรงเยอะ <laughs> ออกแรงทั้งทรัพย์นะฮะ ออกแรงทั้งร่างกายออกแรงทั้งจิตใจพลังต่างๆนะฮะเรียกว่าองคาพยพนะฮะ เพื่อให้ มีแรงต่อสู้ นะ กับ สภาพเศรษฐกิจนะกับสภาพ การ ทำอย่างไรให้ ชีวิตนะฮะไม่ต้องเอามีเก็บเป็นร้อย <laughs> เป็นพันล้านเลยฮะเอาชีวิตให้รอดนะฮะ ในสถานการณ์อย่างนี้ นะ ผมคนหนึ่งนะครับที่คงไม่แตกต่างไปจากท่าน นะฮะทั้งหลายนะครับหรือเพื่อนๆนะที่มาติดตามช่อง นะตาโตอยู่ นะก็คงไม่แตกต่างกัน นะปากกัดตีนถีบฮะทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต นะ <laughs> ตื่น นอนดึกตื่นเช้าว่างั้นนะฮะ เพื่อ อะไรฮะเพื่อ คุณภาพชีวิตกินอิ่มนุ่งอุ่นหลับสบาย ซึ่ง ในสภาวะอย่างนี้เนาะ ก็ ทำอย่างไรให้อยู่รอดให้ได้ก่อน นะไม่ต้องเอาเหลือเก็บหรอก <laughs> แต่ถ้ามีเหลือก็โชคดีไป นะทำงานแล้วถ้ามันมีโอกาสมันมีความหวังเนาะ ทำแล้ว ให้มีเงินเก็บนะฮะ คือถ้าทำแล้วมันไม่มีเก็บมันก็จะเหนื่อยไปตลอด แต่ถ้า ทำแล้วมันก็ หาอยู่นั่นแหละฮะหาไปจนตายมันอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะครับสภาพ เราคงจะ ร่างกาย เราคงไม่เอื้ออำนวยถึงขนาดนั้น <laughs> ก็เลยมาบ่นนะฮะเป็นไหมเป็นเหมือนกับผมไหมฮะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรมีเงินเก็บเยอะๆก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะผมก็จะพูดบ่อยๆ นะท่านถือว่าท่านมาถูกทางแล้ว นะมีเงินเก็บเนาะ <laughs> สำหรับคนที่ไม่มีนะฮะ จะเหนื่อย นะในสภาวะอย่างนี้ถามว่า มันบางอันก็รุ่งนะฮะบางอันก็ รู้สึกว่ากระท่อนกระแท่นนะฮะ ไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่เราตั้งใจไว้ คือการจะเหนื่อยอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะมันก็ต้อง ให้เราเห็นอนาคตว่าเราทำไปแล้วนะฮะมันไม่เหนื่อย มันไม่ต้องคือเก็บกินนะฮะเหมือนเราปลูกต้นมะม่วงนะฮะปลูกมะพร้าวอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ปลูกรดน้ำพรวนดินใส่ใจ นะใส่ปุ๋ย นะให้น้ำเขาดีๆนะฮะเขาก็จะ ถึงเวลานะ3 ปี 5 ปีเขาก็ออกดอก ออกผลให้เราเก็บกิน นะในช่วงนั้นก็ถือว่าเรา ผมเปรียบเทียบนะฮะเหมือนข้าราชการก็มี บำเหน็จบำนาญใช่ไหมฮะ อาชีพอิสระอย่างผมหรืออย่างเพื่อนๆก็เหมือนกันฮะถ้าเราทำแล้ว นะมีเงินเก็บไปซื้อที่ดินซื้ออะไรไว้มัน นะเพื่อรองรับเมื่อเราอายุมากขึ้น นะเราแก่ตัวลงไปนะครับนะแก่แล้วทำงานไม่ไหวแต่ต้องใช้เงินนะ <laughs> ต้องยังใช้อยู่นะประกันชีวิตก็เข้ามา รองรับปัญหาตัวนี้นะครับ อันนี้ที่เราเห็นกันเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ความ สามารถความ อะไรก็แล้วแต่นะครับทำยังไงก็ได้ให้มันมี เงินเหลือเก็บ <laughs> เงินเหลือใช้ ในบั้นปลายของชีวิต ทำธุรกิจก็เหมือนกันฮะ ทำธุรกิจก็ อยากให้มันยั่งยืน หากินได้ตลอดอะไรเงี้ยฮะเพราะ เราอยู่ในช่วงการแข่งขัน ถ้าเรา ทำแล้ว นะเหนื่อย นะ มันก็ ถ้าไม่มีคู่แข่ง ถ้าเรามีแบรนด์เจ้าของอะไรพวกนี้นะยกตัวอย่างนะครับก็ไม่มีใครมาแย่งเราแต่นี้ เท่าที่ทำอยู่ก็ เป็นแบรนด์ของเขาเนาะ เมื่อไหร่เราหมดแรง <laughs> เราก็เป็นคือเราทำงานเราทุ่มเทนะเราทำเต็มที่ แลกนะฮะ แลก ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะคือเรามุ่งมั่นตั้งใจเลย เสร็จแล้วพอถึงขั้นหนึ่งก็มีคนมาขายแข่ง เจ้าของเขามาขาย <laughs> เราก็เหมือน หมาไล่เนื้อแก่ๆนะครับ ก็ทำให้เขาประมาณนั้น นะถ้ามีเงินก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นเจ้าของเรา นะกับการที่เราทุ่มเทณปัจจุบันนะครับ นะเราก็ เหนื่อยเหมือนกัน นะเหนื่อยแล้วทีนี้ถ้ามันเหลือมันก็ไม่เป็นไรเหนื่อยแล้วไม่เหลือมันเข้าเนื้อเจ้าของนะฮะ ก็พยายามหาคือช่วงนี้เรายังไม่มี ธุรกิจอะไรอื่นๆเนาะที่มันจะ นะ ตอบสนองความต้องการเราได้ make money ได้นะฮะ make แล้วก็เหลือให้มันเหลือด้วยนะ <laughs> มันไม่ใช่มันไม่เหลือ เห็นไหมครับมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ทุ่มเทกับมัน นะ คือถ้าทุ่มเทแล้วมัน ไม่ได้อะไรก็ มันก็เหนื่อย <laughs> ก็มานั่ง วันนี้ก็มานั่งตกผลึกเจ้าของนะฮะ สังเคราะห์ วิเคราะห์ เอา Data เข้าไปนะข้อมูลเข้าไปเอ๊ะเป็นยังไงบ้างตัวเราเป็นยังไงทำเต็มที่หรือยัง สินค้าตอบโจทย์หรือเปล่า คือมันต้องสนอง ความต้องการเนี่ยนิดของผู้บริโภคนะ ผมอาจจะพูดภาษาฝรั่งนิดนึงแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับเราจะทำยังไงให้มัน คือทำแล้ว มันเป็นธุรกิจเราตลอดนะไม่มีใครมาแย่งไม่มีใครมา หากินได้ชั่วลูกชั่วหลานนะฮะ มันต้องเป็นอย่างนั้น กับการทำงานเนาะกับการทำงานณปัจจุบันเนี่ยเราก็ทุ่มเทเต็มที่ แต่ ทุ่มเทลงไปแล้วมันก็มีคนมาแย่งมาขาย <laughs> เราไป <laughs> เขาไม่ได้แย่งเลยเขาทำมานานแล้วนี่เราไปแย่งเขามาทำ นะ มันก็จะเนี่ยมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ที่ผมพูดอยู่นี่แหละครับ ไม่ได้น้อยอกน้อยใจแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง ที่เราควรจะปรับไหมปรับนะ ควรที่จะ คือยอมเหนื่อย ทุ่มเทนะฮะถึงแม้มันจะขาดทุน ถ้าเราไม่ เราบอกว่าดีแต่ว่าคนกินนะฮะอย่างโดยเฉพาะพวกอาหารการกินนะฮะ เครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ย มันจำเป็นนะฮะที่จะต้อง ให้เขาชิม ให้เขากินนะให้เขาบริโภคดูว่ามันโอเคไหม มันตรงกับสิ่งที่เขาจ่ายเงินมามันตรงกับความต้องการเขาไหม นั่นแหละครับผมนั่นคือสิ่งที่เราอยากทำ นะ คือทำแล้วคือให้มันเป็นเสร็จวิธีเดียวก็คือเราต้องเป็นเจ้าของแบรนด์ หรือเจ้าของธุรกิจของเรานะไม่มีใครมาแย่งอะไรเรา นะก็คุ้มนะครับว่าเราต้องแลกกับมัน นะเราต้องจ่าย นะทุ่มเท ทั้งแรงงานแรงใจแรงทรัพย์นะฮะ เราก็หวังว่าที่เราลงไปมันน่าจะได้ตอบแทนมาคืนเราเนาะ ไม่มีใครมาแย่งไม่มีใครมาสั่งอะไรห้ามเรา เราตัดสินใจของเราเองนะถ้าอย่างเงี้ยมันจะคุ้ม แต่ถ้าทำไปแล้วก็ แค่เราเป็นคนรับจ้าง พอหมดแรงไม่มีเงินต่อนะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเงินนะฮะไหนจะสถานีวิทยุเนาะแล้วก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายมันมีฮะค่ารถค่านู่นค่านี่ นะชั่วโมงนี้เราทำไปก่อนเราก็ยังไม่รู้นะฮะ เราบอกว่าคือถ้ามันมีเงินเก่าเก็บอยู่มันก็โอเคอยู่นะฮะแต่ถ้ามันไม่มีเลย เนี่ยอันนี้จะลำบากนะครับ นะก็ไม่มีอะไร ก็ มาปรับทุกข์ให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวคุยกันในเรื่องของ นะธรรมะนะฮะ ถ้าไม่ได้ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยผม หนักพอสมควร นะ คือเหมือน คือมันต้องทำความเข้าใจฮะ ตลอดเวลาเรื่องธรรมะ ธรรมชาติธรรมะ ว่าเราทำอะไรอยู่ เราเป็นใครมาจากไหนฮะ เนาะ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องขันธ์ห้า <laughs> ซึ่งก็มีงานวิจัยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะหัวข้อก็คือ นะดีมากนะฮะ การวิเคราะห์แนวคิดเรื่องขันธ์ห้าในเชิงอภิปรัชญานะฮะอภิปรัชญา โอ้โหนะ An Analysis นะฮะ The Concept of Five นะฮะ Five ว่าห้านะฮะ Aggregate นะฮะ in Metaphysics นะฮะมี Metaphysics นะฮะ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยของ นะฮะเป็นงาน เดี๋ยวนะฮะ การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ ผมเห็นแล้วผม เรื่องขันธ์ห้ามันมีอยู่จริงนะครับในเรื่องของทุกข์นะฮะ ซึ่งเราไปยึดติดตรงนี้แหละ นะต้องขอบคุณเจ้าของงานวิจัยนะฮะเป็นพระมหาเนาะ แล้วก็เป็นพระครู นะ เป็นนิสิต น่าจะเป็นอาจารย์สอนหรือเปล่านะฮะ อยู่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น นะชื่นชมนะฮะ ก็ออกชื่อท่านเลยก็ได้นะฮะพระมหาไพฑูรย์สิริธรรมโมนะฮะ ชัยกุ้ง <laughs> แล้วก็พระครูภาวนาโพธิคุณ จักรพันธ์วงศ์ พรพันธ์นะฮะ พรพวันเนาะ จรัส ลีกานะฮะแล้วก็หอมหวนบัวลภา นะก็เป็น งานวิจัยนะที่ผมบอกว่าเป็นงานวิจัยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกตินะฮะ <laughs> <laughs> เดี๋ยวตาโตขี้โม้ตาโตขี้โม้ ผมดูงานวิจัยหลายหลายอย่างนะไม่ว่าในเรื่องของ เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะฮะ มันเป็นองค์ความรู้เป็นปรัชญา นะที่มนุษย์สามารถเข้าไปศึกษาต้องศึกษาบ่อยๆด้วยนะฮะ ถ้าไม่ศึกษาบ่อยๆนะ ขนาดเปรียญธรรม9ประโยคนะเปรียญธรรม7ประโยคท่องได้หมดนะฮะเข้าใจหมดเลย แต่ไม่ เขาเรียก จิตญาณนะจิตญาณเอามา คือกันเจ้าของไว้เลยเป็นภูมิต้านทาน พระคือ โกนคิ้วโกนหัวนะฮะ สละทุกอย่างแล้วนะ <laughs> พอดีผมไปตัดผมสั้นนะอย่าไปคิดว่าผมเป็นพระ <laughs> เอา เดี๋ยวเรามาคุยกัน วันนี้ก็คุยกันว่า ทุกข์นะฮะ ตัวทุกข์ตัวเดียวที่ทำให้โลกวุ่นวาย แล้วก็ตัณหาความอยากทะยานอยากตัวเดียวที่ทำให้โลกมันวุ่นวาย แม้แต่รบกันที่ ชายแดนไทยเขมรนะฮะตอนนี้นะฮะโอ้โห ตายแล้วก็ไม่มาเก็บศพเอาไป <laughs> ส่งกลิ่นเหม็น เอาเป็นผีเฝ้า อะไรเฝ้าชายแดนใช่ไหมโอ้โห ไม่รู้คิดยังไงเนาะไอ้คนคิด <laughs> ผมก็งงกับความคิดของคน มันไม่ใช่คนนะผมว่านะ เนาะ มันเป็นแบบ ไม่มีอะไรนะคุณธรรมนะ จริยธรรมมันไม่มีเลยศีลห้าไม่มีเลยนะครับผม ถ้าตัวเองตายไปด้วยก็ไม่เป็นไรถ้าตัวเองยังอยู่นะ ก็แสดงว่า ตัณหาความอยาก นะฮะ เขาก็คิดว่าเขาคงจะอยู่ค้ำฟ้ามั้งไม่อยู่ในกฎ อนิจจังทุกขังอนัตตาไตรลักษณ์ สามลักษณะนะ อนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทุกข์นะฮะทุกคนมีทุกข์ นะฮะ แล้วเราก็ไปยึดว่าเป็นอัตตา มันไม่อนัตตานะฮะไม่มีตัวตนนะฮะไม่เกิน120 ปี ตาย นะตายหมด <laughs> อยู่ภายใต้กฎตัวนี้นะพระพุทธเจ้าชี้ให้เราเห็นเนี่ย ท่าน เน้นนะอยู่ยังไงบนโลกใบนี้ให้มีความสุข นะฮะเน้นปัจจุบันนี้นะครับไม่ค่อยได้เน้นอนาคตเท่าไหร่ อนาคตก็แล้วแต่แต่งกันขึ้นมาหรือไม่แต่งนะฮะก็แล้วแต่ นะลองพิจารณากันดูนะฮะแต่อยู่ยังไงตอนนี้ทำยังไงให้มันมีความสุขมากที่สุด นะครับนะเดี๋ยวต่อขันธ์ห้านะฮะ ผมชอบมากๆนะเพราะเราไม่รู้ว่าเรามาจากไหนไง เราถึง ไม่เข้าใจโลกใบนี้ แต่เขาก็บอกเขาเข้าใจนะแต่จริงๆแล้วเขาก็ยัง วัฏสงสารนะเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยเกิดความคิดอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้แหละครับ นะฮะ เพราะนั้น ถ้าเราเข้าใจเราก็จะอยู่สบายๆครับผมขอบคุณนะฮะฟังกันนาน